ไปอีกแล้วหนึ่งวันทุกคน ไปอีกแล้วหนึ่งวันสำหรับ ไปงาน ชาวพนักกิจทุกคน ที่บนสิได้ปิดบ้านบ่มีผู้ใดอยู่นะคะ ไม่มีใครอยู่บ้านเลยสักคนลูกเต่าเล่าหลานมาอยู่จ้าคนพี่น้อง โอ้ย เก็บสิ่งเก็บของปิดประตูปิดม่าน หาฝนตกอืม เอาละที่บทจะ เพิ่งมานี่ใส่ชุดแบบนี้ทุกคน ชุดกระโปรง ง่ายๆเรียบๆแบบนี้แหละ เมื่อใดก็โอ้ยเมื่อวานนี่ใส่กระโปรงชุดเสร็จ อืมไปไปไป อันเฮ็ดแนวกินไว้พี่น้องมึง อุหน่อไม้ไว้เต็มสิสิสิหมกสันเดมึงอีบทสิให้เบิ่งก่อนสิไป อุหน่อไม้ไว้เต็มหม้อ ยายบนอูนี่อูใส่หมูสามสั้นนะคะทุกคนอูใส่หมูสามหมูสามสั้น เออใส่ อัน ข้าวเบียร์เนาะใส่น้ำยานาง บัดนี้อันใบผักอีตงอีตูกับเครื่องอีหยังก็ครบทุกอย่างนั่นแหละพูดถึงว่าจะเอาไปหมกอีกก็ได้หรือจะกินอุหม้อแบบนี้เลยก็ได้นะคะนี่ ยายบนเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วแต่ตัวแต่ตัวเองกินบ่ได้เด้บัดนี้ทุกคน ตัวเองกินไม่ได้ เป็นหยังคือว่ากินบ่ได้ กินได้จังได้ใส่ น้ำปลาร้าไหมปลาร้าขวดหรือว่าแต่ว่าปลาร้าหยังก็คือกินยังไม่ได้นะทุกคนในออนเอเล่อยู่หวานหวาน หน่อไม้หวกกันบ้านเฮานี่ล่ะ อันคุณพอพินอันหมอลำพินแล้วเอามาให้ อืมมันนี่ก็เลยยายบนก็เลยมา เคียนเนาะแล้วเผามาแล้วปอกมาอย่างดีอ่อนอ้วรั่วยายบนก็เลยมาเคียน เคียนให้เป็นเส้นเป็นเส้นนะนะทุกคนแล้วก็ อันเอามาต้ม ต้มเอาความหื้นความขมมันออกมันก็หวานมานี่ ปะนี่อัน ยายบนก็เลยมาเฮ็ดใส่หมูมึงดู ไปหมกก็ได้ปะนี่เอาเอาต้นหอมมาซอยใส่จักหน้อยแล้วก็บักพริกโดดใส่จักหน้อยแล้วก็ผักอีตูใส่อีกแล้วก็ห่อใบตองไปนึ่ง มันก็จะหอมอีกอืมได้อีกอรรถรสหนึ่งแต่ว่าคันเฮาบ่อยากหมกเฮาก็กินจั่งซี้ค้ำข้าวตุ้ยเอาเลยก็ได้นี่ทุกคนค้ำข้าวตุ้ยเอาเลยแซ่บนะคะแซ่บไปยายบนสิไปหายายซานก่อนมานี่ สิบ่ทันเพิ่นเคลื่อนศพออกมาวัดไปก็สิไปลาดเพิ่นอยู่วัดพี่ดิ บ่ได้ไปอันบ้านอัน ไอ้ งานบ่ได้ไปบ้านศพเด้สิไปลาดเพิ่นอยู่วัดเลยนะทุกคน ไปไปหาพวกยายซานเบิ่งเขาเจ้าไปจังใด พวกก็สิปิดบ้านไว้ ปิดบ้านไว้สักคนทุกคน คล้องประตู คล้องประตูไว้ก่อน นี่ร้านน้ำลูกเขาก็ปิด ไปออกไปหาหมู่ก่อน ไปปิดทางนั้นอีกก่อนพี่น้อง บ้านยายบลมันมีหลายทางเลย ออกประตูนี่ก็ได้ ประตูนี้เขาก็จะได้มัดไว้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งเคี้ยบกกระทกลก เบิ่งหน่วยบกกระทกลก บักกระทกลกหรือว่าบักเสาวรส เอเล่อยู่ มัดไว้ก่อน หมามันจะเข้า พากันมาเร็วศพเพิ่นมาท่านได้มาฮอดพี่น้องก็เลยสิเข้ามากับอัน สารีริกธาตุ กับพระประธานใน พระปฐมเจดีย์ กับยายซานไปเข้าไปสุดดำนี่แหละ แต่เก่าคนก็มีไฟชงไฟแช็กมีธูปมีเทียนให้เด้ล่ะ นี่กล่องห่วยห่วย เอามึงไหวก่อนนะมึงมาถ่ายรูปให้กูแน่ โกศหรือว่าอัฐิหรือว่าสารีริกธาตุนะคะของ ของอ่าเจจิอาจารย์ดัง สมมาสัมพุทธเจ้า อันไหนแน่บูคนเอามา ประดิษฐานไว้ณที่นี้ทุกคนอันที่เห็นยอดพระปฐมเจดีย์สูงสูงเหลืองเหลืองอลามงามตานั่นแหละที่ตั้งเด่นเป็นสง่า เป็นพระปฐมเจดีย์คู่บ้านคู่เมืองของวัดสะบัวเมืองจาก โดนโดนยายบลจังสิเด็กเข้ามาในนี่เทียหนึ่งทุกคนเพราะว่า ถ้าเป็น งานเป็นการ เป็นงานเป็นการเขาก็จังสิได้เข้ามากราบมาไหว้ เป็นงานเป็นเขาผาป้าเป็นสงกรานต์เป็น เขาพรรษาออกพรรษากฐินจังสิ จังสิมีเวลา จังสิมีเวลามาเขามาไหว้เพิ่นสิมี ประตูสี่ทิศเด้ ประตูสี่ทิศเด้ทุกคนประตูสี่ทิศ มีประตูหนึ่ง อันนั้นประตูหนึ่ง ต้องพุ่นประตูหนึ่งแต่ว่าเพิ่นสิเปิดให้เขาทั้งทิศใต้ เขาทั้งทิศใต้ อันนี้ก็เป็นรูปเหมือนของ สมเด็จ สมเด็จสมเด็จหลวงพ่อโตติสมเด็จหลวงพ่อโตคือคักบ่ เอาอันหลวงพ่อคูณอยู่ไสเหรอ หลวงพ่อคูณบ่มีบ่
มีแต่หลวงพ่อทันใจ
หลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อทันใจ กับหลวงพ่อโต โอ้นั่นดีหลวงพ่อท่านใจ อันนี้ดีแต่ละหลวงพ่อนี่เพิ่นก็มีไว้ให้เฮา
ว่า อ้าววันนี้มาขอพรแล้ว
นั่นนั่นนั่น หลวงปู่
หลวงพ่อ
หลวงปู่ทันใจเอามาทายกูในบัดนี้กูสิไหว้เพิ่น
หลวงพ่อทันใจ
มื้อนี้ใส่อันใส่ขาวหุ่นนี้เพิ่นน่ะโอ้ใส่อันแขนยาวหุ่นนี้เพิ่นน่ะ ปานว่าบ่ฮ้อน
แขนยาวกันนั่นละมันบ่ฮ้อน
สามตัวนะจ๊ะมีแต่ตัวงามอยู่บ่ได้
เป็นหยัง
มันฮ้อน เป็นหนาหนาวเลย เสร็จแล้ว พี่อันนั้นเพิ่นฝากมาให้แต่ของก็ซื้อได้แค่ดอกอันนั้นเสร็จแขนยาว ท้ายเพิ่นในอันเหลี่ยมยากยากอยู่นั่น ที่อยู่ในอันนั้นเป็นสารีริกธาตุของเกจิอาจารย์ดังจ้า มาตั้งหัวในแห่งใดแม่นี่ เป็นที่ประดิษฐาน ของ เกจิอาจารย์ดัง กับสารีริกธาตุองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่า อันพระพุทธเจ้านะคะ เย็นเลยเนาะขนาดลมนี่มันลมเนาะ ออกมานี่เย็น นี่เราเพิ่นมาขั้นใจห่อน ขั้นเฮาใจห่อนขั้นอัน
คำ
รุ่มร้อนในใจ
คำบูชาเพิ่น
เอออันนี้คำบูชาคำมัน ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ไหทองจะมีคำบูชาของ อ่าแต่ละแต่ละเกจิอาจารย์เออแต่ละเกจิอาจารย์แต่
แต่ละองค์
แต่ละองค์เพิ่นสิมีคำ
อันนี้ที่บรร
บูชาของเพิ่น
อันนี้บรรจุก็
เออนั่นแหละอันนี้แหละเรียกว่าสารีริกธาตุของเกจิอาจารย์ดังเพิ่นสิมีชื่อเบิดเดซ่า
นั่นเต อืม
เพิ่นสิมีชื่อติดไว้ มีชื่อติดไว้
บ่มีดอก
ถ้า ถ้าช่วงไหนอันนั้นมันจะจะฟูขึ้นเด้ จะฟูขึ้นเหมือนไอ้บัวไอ้บัวเอาของของหลวงปู่อย่างนอกไปไว้ ฟูขึ้นเป็นดอกเต็มเต็มในเนี่ยเต็มเลยอันใดที่แบบนั่นก็ยูบลงเวลานั่นเพิ่นจะขึ้นมันก็ขึ้นเป็นดอกอันนี้ เห็นปะอันนี้ของพระบรมสารีริกธาตุเถระ องค์อีหยังอะของอีหยังอะอันนี้พระโคมันชะ คันลาเถระนี่เพิ่นมีชื่อเบิดเลยเพิ่นมีชื่อเบิดแม่นมีแต่พระเถระมีแต่เกจิเกจิ
อืมมีแต่พระเถระ เป็นลูกพระเจจิ
เกจิอาจารย์ดังพระเถระ อู้เย็นลมลื่น
อันนั้นหลวงพ่อยังวะ
ไหน อันนี้ก็สิเป็น
จ้า
พระพุทธชินราชดิ
อืม
พระพุทธชินราชอันนี้เป็นหลวงพ่ออินเดีย
หลวงพ่อ อินเดีย
ถ้าเป็นหลวงพ่ออินเดียนี่จะเพิ่นจะม้วยผมเด้ มวยผมถ้าเป็นพระพุทธชินราชก็จะแบบนี้ พระพุทธ พระพุทธโสธรพระพุทธปัจจุบันนี้อันนี้หลวงพ่อสุโขทัย อันนี้หลวงพ่อทันใจ นี่มีเบิดเนาะมีเบิดเนาะ อันนี้อัน หลวงพ่อปฐมนิเทศนา อันนี้เป็นหลวงพ่อเชียงแสนนี่ก็มีฉายามี ทุกหลวงพ่อ แต่มีคำบูชาของคนต่างหาก หลวงพ่อพุทธโสธรหลวงพ่อโสธร อันนี้หลวงพ่อทองอุดมทรัพย์อุ้ยน้องสื่อเป็น ทหารตอนนี้อุดมสมบูรณ์
อันนี้ได้หลวงพ่ออย่างก่อน
อันนี้ไหน
นี่นี่นี่สมเด็จโต
อันนี้สมเด็จโต อันกระตั้งนะโมสามตัวเพื่อกันอิติปิโสภะคะวา
แต่ว่าหลวง เออแต่ว่าหลวงพ่อคูณบ่มี
เออก็มีคำบูชาเบิดนั่นแหละ
แต่ว่าหลวงพ่อคูณบ่มี
แต่ละองค์ ไปเขาออกไปเบิ่งสระบัว
อืม
เบิ่งสระบัว คนสิมีบัวหลวง มีบัวหลวงอันนั้นดิโตศพมาแล้ว
โอ้กูเหลี่ยมตา
ตกเวทีเด้อ อัน เบิ่งดูนี่ อันนี้คือหยังก่อน ยักษ์นี่ ยักษ์นี่ซื้อวางไหน เก้า ยักษ์ยักษ์ยักษ์แดงยักษ์เขียวยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กนี่ติ
กุมภา เออ
บ่แม่นแม่นเท้าเท้าเท้าเวสสุวรรณบ่
เออ
ท้าวเวสสุวรรณบ่อันนี้เป็นพรหมสีหน้า อันนี้เป็นอ่าอีหยังนี่ โอ้ยก็อย่าบอกกับบ่จักนะสิอธิบายไปกับย่านพิษย่านถูก
<laughs> อันนี้ผมสีหน้า
อันนั้นพรหมสีหน้าอันนี้ก็เป็นอ่าหงส์ นี่ก็เป็นพญานาค เจ็ดเสียน เจ็ดเสียนนี่เก้าเสียนเก้าเสียน เก้าเสียนซื้อวางไหนล่ะเพิ่นมีซื้อบ่ เอ่อ พระนาคราช เก้าตระกูล โอ้ผู้ใดซื้อเพิ่นเนี่ยเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็น พระ พระนาคราชเก้าตระกูลสองสองหัวเนาะเป็นสองหัว นี่จานดอกบัวมางามแท้ แต่ว่าบัวมันนี่บ่มีหมากเลยเนาะ บ่มีหมากเลยเนาะ มันคือบัวแดงบ่คือบัวอันนี้บัวบัวอหย่างก็
บัวหลวง มันจะเป็นสีขาวมันเป็นซ่อนเป็นจีบเป็นซ่อนหลายซ่อน
เออที่นี่บัวหลวงคักๆเลยเด้นี่ อันบัวแบบอยู่บึงอยู่บึงเป็ดนั่นอันนั้นน่ะบัว
บัว
อันนั้นบัวบูซาบัวอหย่างเนื้ออัน อันนั้นมันมีหมากกินเนาะ อันนี้มันบ่มีหมากกินเด้นี่ เออดอกงามใช่ปะ
มันเป็นหมากมันเป็นตะจีบ
ฮะ
เครื่องปั้นน้ำ
เอออันนั้นเพียงไอ้ไอ้ไอ้บำบัด บำบัดน้ำ เอาก็ได้ดอกคันบ่เอาเรือลงไปเก็บเอา เอามันสุดพอนี่ติซัน ตะกี้เอาปลาเอาหอยมาปล่อยอันนี้เพิ่นเอาเขา เพิ่นเอาเขามาให้ เอาเขามาให้ปลาไหม เอาเขาแห้งมาหวานให้ปลา งามเนาะ เขาเอิ้นบัวหยังก่อบัวหลวงสินี่
บัวหลวง
แต่ว่าบัวนี่ ไหว้พระบ่เฮ็ดขีบไหว้พระบ่สวยคือบัวนี่เนาะ
อืม
เพราะว่าเขาจะบานดอกแล้วเขาจะเป็นเป็นเป็นสั้นบัวเขาจะมีเกสรหลาย
มันจีบหลาย มันสั้นหลาย อืม
เนี่ยจีบบ่หลายนะแต่เกสรข้างในอ่ะจะเยอะ
อืม
เนี่ยนี่ละนี่ละที่ว่านกอันนั้นมาหากินเรากินเพื่อนเราบัวฮุบ <laughs> บัวฮุบออกบ่ได้นะ
เออ
บัดนี้
บัว
ลูกกับเมียผัด
บัวมีนกกระจอกกระแจบไป
เออบัดนี้อันบัดนี้อันอันลูกกับเมียผัดถือไฟอัน ไฟคอกตาย
อืม
บัดนี้ก็เลยสาบแซงผัวไว้นะ นี่ล่ะโอ้แล้วเบิ่ง ก็มาเป็นยังสี่ เวลาบานออกก็คือบ่สวยไปไหนล่ะซ่าน
อันนี้มัน
เนาะใครสวยไปไหนเด้ จักว่าอีหยังดอกจีบอีหยังแน่ดอก แต่ว่าเจสรนั่นนี่ล่ะที่นกกิน หอมเด้ล่ะ หอม อืมทาคิ้วทานี่เพิ่นเบิ่งนี่โอ้งามงามงาม
ที่ทัดฟ้ามืดครึ้มอยู่ฝนสิตกก็บ่ตก
อืมหอม หอมหอม ไป
ทิวทัศน์ที่สวยลมโร
สุดมาแล้วโอ้ยแต่ละมืองานสีดำงานขาวดำนี่หลายค่ะพี่น้องเอ้ย
ผมไปงานหยังดอกซื้อแต่สุดดำมา
เออใช้ช่วงนี้ใช้ชุดดำเปลืองมาก เอาอันนี้สเก็ตอันนี้หักมาก็ใส่แบบนี้ กระปูนเนาะ ล่มลื่นคืออย่างนี้เด้พี่น้อง พอเรื่องว่าวัดบ้านเมืองจากนี่ วัดสะบัวเมืองจาก นกกระยาง นกกระยาง นกกระยางค่ะ
อันนี้มันองค์อีหยังวะมีผมแม่บุ๋ม
นี่อย่างเนาะ
เท้าหยังวะ
ถามหลวงพ่อผมถามหลวงปู่ เอ้า หลวงพ่อเสิร์ช ไปบวชแต่ยามใดฮะเนี่ย
ครับ
นมัสการไปจังใด
นะ
ไปจังใดบวชแต่ยามใด
ไปยังไงโอเค
บวชแตะหึง
บ่ได้พักษาแล้วครับผม
ที่ไปอยู่ใสไปอยู่วัดทางใด
น่าเสือครับ
บัดนี้สิมาจำพรรษาอยู่นี่ปะเนี่ย
งานหรือสารคามน่าเสือ
โอ้โอ้โอ้อยู่
ภาค
โอ้บ่ได้
สารคามตะบาสี่สี่สี่ได้ไปจำใสปีนี่
อยู่นี่แหละครับ
มานี่ตีโอ้โอสวา
ครับ สาว่า <laughs> สาธุ
สาธุโอสวาสาธุสาธุได้ขึ้นมา
สาธุเลยขึ้นมาอยู่บ้านเฮาล่ะ
วันรถไปหาหัวขั้น
อยู่ ตีล่ะ
อืม
ครับ
อืม
รถบรรทุกวัวไปหัวขั้น
โอ้ยโอสวาอนุโมทนาสาธุหลวงพ่อโยมก็จะได้มีหมูตัวบาทนี่
มีงูจังว่าเพื่อได้
โอ้
ว่ายงานพยายม
พอเติมมาอยู่แล้วก็มีหมู่ล่ะ
อืมอืมอืม
เบามืออยู่หรอก
เออ
เบามืออยู่หรอก
ได้มีหมู
เอาสาขามาลงมาบ่
ฮะ
สาขาลงมาบ่อ๋อมาอยู่
มีหมูปากหมูเว้ามีผู้สวดผู้หยังไปตัวบาทนี่
ว้านั่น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 
อื
อ้าว
คนละยาม
มหลวงพ่อก็ได้หลงยามกันละบาดนี่
ยามกันอืม
ไปเฮาก็ได้
อืม
ไปหาเพิ่นข้อบาทนี่ สิได้มาจำพรรษาอยู่นี่ดอกว่าติ
มาจำมัดษาอยู่
ครบพรรษา
จำพอดีบ่เหรอครบครบกฐินพอดีบ่
บ้านเฮานี่ล่ะ ครับผมผมพอดี
โอ้เอาเอาโอ้ยโนโมทนาสาธุน้ำละบาทนี่ได้ครบแล้ว
น้อยมากครับ เป็นประธาน
อืม
พ่อชาวบ้านเฮา
ดีบ้านเฮาจังซี่ล่ะบ่อัน บ่ขาดบ่ขาดบ่แรงศาสนาดอกบ้านเฮา อ่อนสิบ่มีพระก็มีมาคือเก่าหั่นล่ะ เดี๋ยวพี่น้องสูงอาลาดแม่นบ่ ตอนนั้นตอนนั้น อุปสรรค ที่เพิ่นเสียเนาะตาเลี้ยวเนาะเราว่านี่แม่โยมบนนั่น อาตมาอยากได้อันเราอยากได้อันนั้นแม่มาเปลี่ยนอันนี้แม่ซาน เราอยากได้เป็นใน เป็นนี่ยังก็เป็นอันอันรูปอัน อืมช่ออย่างเนาะมาเปลี่ยนตัวนี้ออก เราเบิดบุญก่อน เอาว่าสิเฮ็ดป่าป้าเฮ็ดอันนั้นนั่นหาอันเงินมาเฮ็ด อันยอดปฐมเจดีย์ใหม่แล้วว่า เอาสำนันก็เด้อทุกคนเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นมาแล้วมาแล้ว